Baby กอดฉันที เรียบร้อยข้างในหัวใจที่มี Feeling แบบว่าอู้ feel like boom boom baby ให้เราได้ไปด้วยกัน ไม่เคยร้องเพลงก็ถูกครับทุกคน บ้าจริง สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวจะเป็นนะครับผมวันนี้พบการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าอ่ะจริงๆนะ หลายคนขอสิ่งนี้มาเยอะมากๆ แล้วทุกคนก็จะมีความคิดว่าช่องเราจะเป็นช่องแรกที่รีวิวสิ่งนี้ ซึ่งถามว่าเมื่อก่อนจริงไหมเมื่อก่อนก็แอบจะจริงนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าเอาจริงนะก่อนหน้านี้เขาออกน้ำหอมกลิ่นหนึ่งในลายนี้มาแล้วผมรู้สึกแอบผิดหวังในใจนิดนึงไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่รู้สึกผิดหวังนั่นคือน้ำหอม Yves Saint Laurent ลาย Y เนี่ยทุกคน ซึ่งผมจะบอกว่า Yves Saint Laurent Y เนี่ยแต่ละคลิปที่ผมทำออกมา คนจะมาดูเยอะมาก ซึ่งก็ขอบคุณครับสำหรับการมาชมการรีวิวของเรา แต่วันนี้น้ำหอมที่ผมจะรีวิวเป็นน้ำหอมที่ตอนแรกกะจะเอามานานมาก ผมก็พูดไปข้างต้นแล้วแหละว่า ผมมีความผิดหวังกับลายเนี้ยก่อนหน้านี้นิดนึง ไม่ใช่แค่ก่อนหน้านี้นะ2 gen ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกแอบผิดหวังนิดนึงอ่ะผมก็รู้สึกว่าห่างหายไปจากมันนิดนึงแล้วกันสำหรับ Yves Saint Laurent ตระกูล Y นะครับผมในปีนี้ปี 2024 เนี่ยเขาได้ออกตัวใหม่มาชื่อว่า Yves Saint Laurent Y ELIXIR นะครับผมซึ่งคุณจะรู้ว่าน้ำหอมที่มีคำว่า Elixir กับผมน่ะผมค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็มีความคาดหวังในกลิ่นนะครับผมก่อนที่จะไปรีวิวมันเนี่ยผมขออนุญาตพูดถึง Yves Saint Laurent ตระกูล Y คร่าวๆให้คุณได้ดูก่อนเพราะผมมีความเชื่อว่าจริงๆแล้วผมเคยรีวิวทุกกลิ่นของเขาพร้อมกับเอาขึ้นมาโชว์ให้ดูโชว์ขวดให้ดูอ่ะแต่คลิปนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้โชว์ขวดทุกขวดเพราะว่าบางกลิ่นผมได้ขายทิ้งไปแล้วนะครับทุกคนเศร้าเหมือนกันนะเพราะว่าทุกคนกูก็ต้องแดกก็ต้องกินเนาะนั่นแหละประมาณนี้เราจะเริ่มพูดถึง Yves Saint Laurent แบบคร่าวๆที่คนได้เข้าใจกันก่อนนะครับผมคือ Yves Saint Laurent ตระกูล Y เนี่ยตัวแรกที่ออกมาในปี 2017 เนี่ยทำให้เขามีกระแสน้ำหอมตัวนี้มากขึ้น Yves Saint Laurent Y เนี่ยเป็นน้ำหอมเกี่ยวกับ Gen Y นะครับค่อนข้างที่จะน้ำหอมที่พูดถึงกลิ่นที่มีความมั่นใจในตัวเองแนวคิดเป็นของตัวเองผมก็เลยมีความรู้สึกว่าแนวคิดเขามีความแบบ touch ใจใครหลายๆคนนะครับผมซึ่งในปี 2017 อ่ะเขาได้ออก Yves Saint Laurent Y ออกมาซึ่งตอนนี้ในเว็บ fragrantica.com จะขึ้นชื่อเขาว่า Yves Saint Laurent Y เลยนะครับผมจะไม่มีคำว่า EDT อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เป็นชื่อนั้นเลยและหลังจากที่ตอนนั้นค่อนข้างจะประสบความสำเร็จแต่ Yves Saint Laurent Y อ่ะข้อเสียของเขาก็คือเขาจะกลิ่นไม่ค่อยทนทุกคนมันติดได้ไม่นานอ่ะในปี 2018 นี่แหละเป็นการเปลี่ยนโลกเลยแล้วก็ทำให้หลายคนกรี๊ดกร๊าดกับกลิ่นนี้มากก็คือ Yves Saint Laurent Y EDP ตัวนี้ผมจะบอกว่ามันดังมากครับทุกคนดังขนาดที่ว่าแบบ คือผมต้องพูดตามตรงนะถ้าพูดถึงคนที่รีวิวน้ำหอมในประเทศไทยเราอะเราก็ต้องพูดถึงพี่เบิร์ดเซนเบิร์ดใช่ไหมก็สิงผมได้ในระดับหนึ่งเขาบอกว่าดีมากหอมมากเลิศมากผมก็ไปลองใช้ดูแล้วก็แม่งชอบจริงนะครับผมเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ดังมากปัจจุบัน Yves Saint Laurent Y EDP เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะเดินผ่านนะผู้ชายมันต้องได้กลิ่นนี้แบบ10 คนอ่ะ8อันนี้พูดตามตรงนะเมื่อก่อนนี่อาจจะเป็นแบบ Dior Sauvage อะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือBleu de Chanel อ่ะแต่ตอนนี้ผมพูดเลยนะเดินผ่านผมมาแบบ 80% Yves Saint Laurent Y EDP นะครับแล้วหลังจากนั้นนะซึ่งในปี 2019 น่ะเขาได้ออกตัวที่ชื่อว่า Yves Saint Laurent Y LIVE ขึ้นมาตัว Y LIVE เนี่ยมันจะมีความรู้สึกให้ความรู้สึกแบบว่ามีความสุขุมนุ่มลึกมากขึ้นคือตัว EDP เนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความแบบติดหวานนิดนึงเป็นน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมผู้ชายกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความเป็นสีฟ้าๆเนี่ยแต่จะมีความติดหวานและเหมาะสำหรับการไปเที่ยวมากขึ้นน่ะแต่พอในปี 2019 เขาออก Yves Saint Laurent Y LIVE มา Y LIVE เนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบก็ยังคง DNA ความเป็น Yves Saint Laurent Y ตระกูลนี้อยู่แต่ว่าเขาจะเพิ่มกลิ่นที่มีความสุขุมขึ้นมีความไปทำงานได้มากขึ้นแต่ก็เป็นการทำงานที่มีความกันร่อนนิดนึงอ่ะมันไม่ใช่การทำงานที่มีความสุขุมคุณก็จะไหมครับว่า Yves Saint Laurent ตระกูล Y เนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นไหนที่มีความสุขุมเลยส่วนมากจะมีความแบบแอบแรงๆนิดนึงแอบเป็นผู้ชายที่มีความแบบสำอางนิดนึงอ่ะซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ก็สุภาพมากกว่าและพอถึงปี 2020 เขาได้ออกตัวหนึ่งมาครับนั่นก็คือ Yves Saint Laurent Y Eau Fraiche ซึ่งคำว่า Eau Fraiche เนี่ยมันก็จะทำให้คุณย้อนไปว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกความแบบ มันมีความแบบ ไม่ได้หนักมากจนเกินไปเป็นกลิ่นเบาๆเป็นกลิ่นสบายๆซึ่งกลิ่นนี้ก็ให้ความรู้สึกแบบนั้นครับเป็นกลิ่น Yves Saint Laurent Y แต่สบายมากขึ้นมีความเป็นแบบว่าน้ำมะนาวโซดาอยู่ริมสระมากขึ้นตัวนี้ถ้าคุณอยู่อากาศที่ร้อนๆนะแล้วรู้สึกว่าคุณไม่ชอบน้ำหอมที่มีความตึบเกินไป Yves Saint Laurent Y Eau Fraiche ตัวนี้จะตอบโจทย์มีความสดชื่นนะครับผมและพอถึงปี 2021 ทุกคนเขาก็ได้ออกตัวโปรดของผมมานั่นก็คือ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ครับผมตัวนี้ผมชอบมากรักมากแต่ก็ขายไปแล้วนะครับทุกคนพูดตามตรงก็ขายไปแล้วและเป็นการขายที่มีความแบบเจ็บปวดในหัวใจมากมันเหมือนกับว่าเราทิ้งเพื่อนที่เรารักมากไปอ่ะแล้วเราก็นึกถึงและคิดถึงเขาตลอดเวลานะครับผมในปี 2022 นะครับต่อยอดความสำเร็จเขาก็ได้ออกตัวที่ชื่อว่า Yves Saint Laurent Y EDT 2022 อันเนี้ยมันทำให้ Yves Saint Laurent Y ตัวแรกอ่ะ กลายเป็น Y ที่ไม่ใช่ EDT แล้วนะมันกลายเป็น Yves Saint Laurent Y เฉยๆไปแล้วอ่ะเพราะว่าตัวนี้มาแทนที่มันมีความคล้ายตัว Y EDP แต่ว่าจะมีความใสมากกว่าแล้วก็มีความติดทนพอๆกันนะครับผมแล้วก็ในปี 2023 เนี่ยเขาก็ได้ออกตัวที่ชื่อว่า Yves Saint Laurent Y EDP Intense ขึ้นมา ซึ่งตัว Intense น่ะมันจะมีความแบบมีความเผ็ดๆขึ้นมา มันมีความซ่าๆของขิงขึ้นมา ถามว่า Yves Saint Laurent Y EDP Intense มันดีไหม มันดีนะครับทุกคน มันมีความเติบโตมากขึ้น มันมีความเซ็กซี่ มีความเผ็ดร้อนมากขึ้น มันมีเขาเรียกว่าไงนะ อันธภาพชั้น มันมีมิติของกลิ่นมากขึ้นนะแต่โดยส่วนตัวผมอะไม่ค่อยจะชอบมันสักเท่าไหร่ ผมหยิบมาใช้น้อยมาก ผมซื้อมาได้แป๊บเดียวอะผมตัดสินใจขายทิ้งเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับผม และในปี 2024 เขาก็ได้ออกตัวนี้มานั่นคือ Yves Saint Laurent Y ELIXIR ครับทุกคนคำว่า Elixir เนี่ยทำให้ผมตาร้อนผ่ามากนะครับผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งโอเค ผมเชื่อว่าหลายๆคนตาเขียวแล้วก็มีความรู้สึกว่ามึงรีบรีวิวเถอะกูอยากดมกูอยากให้มึงลองทีโอเคครับได้แล้วอย่าด่ากันเลย ก็แค่อยากจะพูดทุกคนได้ฟังว่าแต่ละกลิ่นมันเป็นยังไงนะครับสำหรับ Yves Saint Laurent Y ELIXIR เนี่ยเขาออกมาเป็นแนวกลิ่นที่เป็น Fresh and Spicy Aromatic ประมาณนี้นะครับผมเรามารับดูโน้ตกันก่อนไหม top note เป็นกลิ่นของ Lavender middle note เป็นกลิ่นของ Geranium ส่วน base note เป็นกลิ่นของ Frankincense แล้วก็กลิ่นอูดครับทุกคนสิ่งที่น่าสนใจน้ำหอม Yves Saint Laurent Y ELIXIR ก็คือมันมีกลิ่นอูดเข้ามาในน้ำหอมตัวนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัว EDP Intense อะไม่แน่ใจว่ามีไหมอาจจะมีแต่ว่าตัวนี้มันมีความชัดเจนมากกว่าสำหรับผมนะครับเดี๋ยวเราจะลอง Yves Saint Laurent Y ELIXIR นะครับผมที่ หลังมือด้านซ้ายหมดนะครับผมจะใช้คำว่าลองได้ไหมผมว่าก็ไม่ได้เพราะว่าผมเอาไปใช้จริงจังเป็นอาทิตย์แล้วกว่าจะเอามารีวิวนะครับ1 2 3ตึ้ง Yves Saint Laurent Y ELIXIR ครับ โอ้ทุกคน สิ่งที่คุณจะได้รับในน้ำหอมตัวนี้นะ ผมว่าความรู้สึกของน้ำหอมตัวนี้มันจะยังคงทำให้คุณรู้สึกถึงความเป็น Yves Saint Laurent Y EDP ตัวดังอยู่ครับทุกคน คือน้ำหอมลายนี้เขาก็ยังคงยืนพื้นในตัวของเขามาอยู่ คือมันจะไม่มีกลิ่นไหนที่มีความแบบว่าแตกกอของกลิ่นมากนะ แต่ตัวนี้คุณดมมาเลยอ่ะ มันจะยังให้ความรู้สึกความเป็น Yves Saint Laurent Y อยู่ และสิ่งที่จะจับได้เลยก็คือน้ำหอมกลิ่นนี้มันมีความรู้สึกความสดชื่นในกลิ่นครับทุกคน แปลกมากที่กลิ่นของมันอ่ะไม่ได้บอกถึงโน้ตที่มีความเป็นแอปเปิลเขียว หรือไม่ได้บอกถึงโน้ตที่มีความเป็นเลมอนอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ แต่คุณฉีดขึ้นมาแล้วอ่ะ มันจะยังให้ความรู้สึกถึงความแบบสดชื่นบางอย่าง มีความรู้สึกสดชื่น มีความรู้สึกถึงความ ซาบซ่าเล็กๆในตอนแรกแต่ไม่ได้ซ่ามากนะ ซึ่งน้ำหอมตัวนี้นะครับผม มาตอนเปิดตัวคุณจะรู้สึกความแบบนึกถึง EDP ตัวเก่า นึกถึง Yves Saint Laurent Y Eau Fraiche ด้วยซ้ำสำหรับผมนะสำหรับผมนะ ผมรู้สึกถึงความเป็น Y Eau Fraiche ในกลิ่นด้วยซ้ำเนื้อหอมตัวนี้ มันเป็นกลิ่นที่เหมือนกับ เป็น Yves Saint Laurent Y EDP ที่เรารักที่เราชอบแต่แรก แต่มีความใสมีความกังวานให้รู้สึกแต่กลิ่นมันบอกแค่ว่ามีลาเวนเดอร์นะครับผม ซึ่งถามว่ามีลาเวนเดอร์ในกลิ่นนี้ไหมมีครับทุกคนเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์แหละแต่เป็นลาเวนเดอร์ที่มีความแบบว่าติด citrus นิดนึงแล้วพออยู่บนร่างกายไปสักแป๊บหนึ่งให้เขาได้แบบ dry down ลงสักพักอ่ะเขาจะเริ่มโชว์กลิ่นของความเป็นเจอเรเนียมทุกคน แต่ในช่วงความโชว์กลิ่นของความเป็นเจอเรเนียมน่ะจะมีสิ่งหนึ่งที่เตะจมูก ซึ่งตอนแรกจริงๆแล้วก็เตะจมูกมาเลยนั่นก็คือ กลิ่นอูดทุกคน ผมพูดตามตรงนะน้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นอูดแบบชัดเจนแต่เป็นความชัดเจนที่ไม่ชัดเจนงงปะ คือถ้าคุณพูดถึงน้ำหอมที่มีกลิ่นอูดอ่ะคุณจะมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นน้ำหอมที่มีความแบบตกใจแบบกลิ่นอูดเฮ้ยกลิ่นไม้กลิ่นนะมันจะเป็นยังไงนะมันจะมีความตึ๊บเกินไปคุณจะรู้สึกความเป็นแขกขายมุ้งหรือเปล่าหรือว่าไปเดินพาหุรัดไม่นะครับน้ำหอมตัวนี้ไม่มีความรู้สึกถึงความเป็นแขกขนาดนั้นทุกคนมันพูดยังไงดีอ่ะมันได้ผัวสุลต่านไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะแต่ว่ามันให้ความรู้สึกความแบบกลิ่นอูดจางๆบางๆติดมาลอยๆกับกลิ่นของ frankincense น่ะแล้วก็ความเป็นเจเนียคือ ผมพูดตามตรงพอถึงท่อนกลางๆของมันอ่ะมันแทบจะโชว์กลิ่นอูดขึ้นมาแบบเต็มร้อยแล้วอ่ะแต่กลิ่นอูดในหอมตัวนี้ไม่ให้ความรู้สึกความเป็นอูดที่มีความมึนตึบครับทุกคนมันตีมากับมวลที่มีความใสตอนแรกๆดังนั้นให้คุณจินตนาการนะถ้าคุณเคยดม Yves Saint Laurent Y EDP ตัวแรกอ่ะมันคือ Y EDP ที่แอบติดความเผ็ดซ่าๆเล็กๆแต่ไม่ใช่ความเผ็ดความซ่าของขิงข่าเหมือนกับอีกตัวEDP INTENSE นะไม่ใช่มันเป็นความติดซ่าของเจโรเนียมมีความ spice นิดนึงอ่ะ แต่มันก็มีกลิ่นอูดบางๆจางๆขึ้นมาให้คุณได้กลิ่นนี่คือโดยรวมของน้ำหอมตัวนี้เลยนะครับทุกคนและความเป็นเรซินของไอตัวอะไรนะ frankincense อ่ะ มันจะทำให้กลิ่นมีความแบบใสๆกังวานกังวานแต่ก็ รวบรวมให้ทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่มีความพอดีพอดีต่อกันครับอันนี้ผมอยากจะบอกว่า Yves Saint Laurent Y ELIXIR เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่ายินดีแล้วก็ดีใจกับน้ำหอมลายนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผมรู้สึกว่าผิดหวังกับทั้ง EDT 2022 ที่มันก็คล้ายๆ EDP อ่ะหรือ EDP INTENSE ที่มีความแบบเผ็ดมากเกินไปมีความไม่เหมาะกับตัวผมมากเกินไปอ่ะตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันมีความเจ้าสำอางมากขึ้นมันมีความน่ารักมากขึ้นมันมีความสุขุมอยู่นะเป็นผู้ชายที่สุขุมนะไม่ได้กระตุกกระตากมากอ่ะคือสุขุมมากกว่า EDP แต่ให้มิติทางกลิ่นที่เพิ่มมากขึ้นทุกคนและสุดท้ายน้ำหอมกลิ่นนี้พอติดบนผิวของเราอ่ะเขาจะกลายเป็นกลิ่นที่มีความแบบ เรซินแล้วก็มีความเป็นไม้อูดไม้กฤษณาแต่เป็นไม้อูดที่แบบ อูดใสๆหวานๆทุกคนอันนี้ประมาณนี้เลยคุณอย่าไปคิดว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่นอูดที่มีความตึบๆบึนหัวโอกูไม่ไหวแล้วกูจะอ้วกอะไรเงี้ยไม่เลยครับ เนี่ยมันเป็นอูดที่ดูดีมากๆครับทุกคนนี่ก็คือโดยรวมของน้ำหอม Yves Saint Laurent Y ELIXIR ที่ออกมาในปี 2024 ทุกคนความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมว่าน้ำหอมตัวนี้ทำได้ดีกว่าตัว Yves Saint Laurent Y EDP INTENSE ครับผมแนะนำให้คุณอ่ะเลือกตัวนี้มากกว่าตัว Intense เพราะอะไรหนึ่งแหละผมว่าอากาศบ้านเรามันร้อนนะครับผมเคยใช้ Yves Saint Laurent Y EDP INTENSE เนี่ยอากาศเวลาที่มันร้อนมากๆอบอ้าวนะผม มันไม่ถึงขั้นมึนหัวแต่มันมีความแบบมันอึดอัดกว่าเดิมมันมีความรู้สึกถึงความร้อนอ่ะ แต่ตัวนี้ด้วยความที่มันมีความใสมีความกังวานอยู่ในกลิ่นด้วยและความเผ็ดความซ่ามันไม่ได้เยอะมากจนเกินไปความเผ็ดความซ่ามันเป็นกลิ่นของเจเรเนียมที่ทำให้มีความแบบว่า ในกลิ่นนิดนึงอ่ะ มันก็เลยทำให้น้ำหอมตัวนี้มีความดูดีครับใช้ไปทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลยแหละครับทุกคน Yves Saint Laurent Y ELIXIR ตัวนี้คุณสามารถใช้ไปทำอะไรก็ได้ไปเดินเล่นไปเที่ยวไปกินข้าวไปเดทไปเที่ยวกลางคืนก็ยังได้ไปออกงานหรูหราก็ยังได้เพราะว่าทุกกลิ่นที่มันควรจะมีอ่ะมันเข้ามาอยู่ในนี้หมดแล้วก็ความเป็นอูดของมันทุกคนมันทำให้มีความสุขุมมากขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ความสุขุมที่มีความอึบอ่ะมันไม่ใช่กลิ่นไม้แบบที่เราดมมาในน้ำหอมกลิ่นไม้ๆทั่วไปนะไม่ใช่แบบ Burberry Hero อะไรเงี้ยผมขออนุญาตเทียบกับตัวนั้นเพราะว่ามันมีความเป็นไม้ใช่ไหม ไม่ใช่แบบนั้น เป็นไม้อูดแหละแต่มีความติดหวานนิดนึงสิ่งนี้ที่ผมพูดมาคุณจะรับรู้ได้นะครับว่าน้ำหอมไลท์ของ Yves Saint Laurent อ่ะมันมีความติดหวานซึ่งตัวนี้ก็มีความติดหวานอยู่เป็นประมาณนี้ทุกคน การกระจายตัว3บ้าน8บ้านได้กลิ่นแน่นอนนะครับผมการกระจายตัวพอๆกับตัว EDP ครับถ้า EDP กระจายตัวแบบไหนก็กระจายตัวแบบนั้นความยาวนานของกลิ่นผมมีความรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้มีความใกล้เคียงกับทุกคนเปิดตัวครับ ความยาวนานนะพูดตรงๆขอเลยผมพูดไปก่อนหน้านี้แต่ผมไม่ยอมโชว์ขวดมันใช่ไหมผมได้แอบไปซื้อ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ขนาด 100 ml มาแล้วครับทุกคนปิ้ง ทำไมนะหรอ อันนี้ผมอยากจะบอกว่ามันอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ เอาล่ะหนึ่งนะครับถ้าคุณไปลอง Yves Saint Laurent Y ELIXIR แล้วคุณชอบมันคุณรู้สึกว่ามันหอมคุณรู้สึกว่ามันดีอย่างเงี้ยและคุณรับกับราคาของเขาได้คุณซื้อเลยเพราะว่า Yves Saint Laurent Y ELIXIR เนี่ยผมว่าเป็นน้ำหอมที่ดีตัวหนึ่งแต่พอผมได้ลองใช้ทั้ง Yves Saint Laurent Y Le Parfum และ Yves Saint Laurent Y ELIXIR เนี่ยแน่นอนพอมันมีคำว่า Elixir คุณจะมีความรู้สึกว่ามันน่าจะกลิ่นติดทนมากกว่าตัว Le Parfum แต่ผมใช้แล้วความติดทนอ่ะถามว่าทนไหมอีคู่นี้ทนทั้งคู่นะเป็นน้ำหอมที่ติดทนบนผิวนะครับผมคือเรียกเวลาการฉายให้ทุกคนได้กลิ่นรอบตัวพอๆกันใกล้ๆกันแต่เวลาที่มันเป็นกลิ่นติดผิวผมจะบอกว่า Yves Saint Laurent Y Le Parfum ก็ยังเป็นน้ำหอมที่ติดตัวผมแบบโคตรติดอยู่บนตัวผมนะครับผมมันยังไม่มีกลิ่นไหนที่มาลบล้างกลิ่นนี้ได้ก็คือถ้าเป็นกลิ่นให้ได้กลิ่นโชยรอบตัวคนเดินผ่านได้กลิ่นอ่ะผมว่า 3-5 ชั่วโมงนี่คือกลิ่นที่คนจะได้กลิ่น projection ฉายแสงนะแต่ติดบนผิวนะครับ Yves Saint Laurent Y ELIXIR ตัวนี้แต่ติดประมาณ 6-7 ชั่วโมงแต่ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ตัวนี้จะติดแบบ 10-12 ชั่วโมงอ่ะ หรือบางทีแม่งติดทั้งวันเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่ก็คือความแตกต่างทุกคนสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ Yves Saint Laurent Y ELIXIR เนี่ยด้วยความที่มันป้ายห้อยหลังคำว่า Elixir ไม่ว่าจะหอมตัวไหนนะมันจะมีราคาที่สูงกว่าพวก EDP Le Parfum อะไรเงี้ย ตัวเนี้ย ขนาด 60 ml ราคาเท่ากับ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ขนาด 100 ml ครับทุกคนประมาณนี้คุณ get ในสิ่งที่ผมจะสื่อไหมนี่แหละครับผมก็รู้สึกว่าถ้าถามความคุ้มค่าสำหรับผมผมก็ยังยกให้ Yves Saint Laurent Y Le Parfum เป็นที่หนึ่งในใจของผมอยู่ดีในไลน์นี้นะครับทุกคนซึ่งไม่ได้บอกว่า Yves Saint Laurent Y ELIXIR มันไม่ดีนะอ่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคือผมจะขออนุญาตฉีดเลย ปึ้ง เนี่ย Le Parfum มันจะมีกลิ่นบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความแบบแอบติดเบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึงซึ่งไอ้กลิ่นนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นกลิ่นของแอปเปิลเขียวที่มันมีความชัดเจนแล้วพอมันไปรวมกับกลิ่นของลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยแล้วก็มีความแบบไปอยู่กับกลิ่นที่มีความ citrus citrus อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันมีความน่ารักมันมีความใสกังวานมันเป็นผู้ชายที่มีความเจ้าสำอางแล้วก็ยังมีความน่ารักอยู่แล้วก็มีความแบบเป็นผู้ชายมีจริตอ่ะแต่ละ
Uh-oh.
Y ELIXIR เนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาเหมาะสำหรับคนที่มีความนิ่งๆคนที่มีความแบบว่าไม่กระตุกกระตากมากแต่ก็อยากจะฉายว่าตัวเองมีความแบบว่ามีความเก๋มีความเจ้าสำอางอยู่ในตัวมีความดูแลตัวเองอยู่ในตัวแต่ว่าไม่ได้เป็นคนสายเที่ยวจ๋าแบบนี้ถึงผมจะไม่ใช่คนที่มีความสายเที่ยวจ๋านะแต่ Y Le Parfum อ่ะผมรู้สึกว่ามันเข้ากับตัวผมมากกว่าอันนี้ผมไม่ได้ชักจูงให้คุณแบบว่าไม่ซื้อตัวY ELIXIR นะ Y ELIXIR เป็นน้ำหอมที่ดีทุกคนฟังนะ Yves Saint Laurent Y ELIXIR อ่ะเป็นน้ำหอมที่ดีดีกว่าตัว Yves Saint Laurent Y EDP INTENSE สำหรับผมนะดีกว่า Yves Saint Laurent Y EDP 2022 แต่สำหรับผมนะ ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามทีอ่ะเราจะต้องมีสักหนึ่งตัวที่มันมีความรู้สึกว่าเข้ากับเราที่สุดซึ่งตัวที่เข้ากับผมที่สุดคือ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ไม่งั้นผมไม่ไปซื้อตัว 100 ml มาหรอกแล้วก็ตลอดเวลาที่ผมทิ้งเข้าไปอ่ะ ผมคิดถึงเขาทุกวันทุกคน <laughs> เล่นใหญ่ปะคือ มันเหมือนเพื่อนเก่าที่เรารักมากแต่เราทิ้งเขาไปอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าให้ผมเลือกสักหนึ่งกลิ่นในไลน์ Yves Saint Laurent Y เนี่ยผมเลือกตัว Le Parfum และถ้าให้ผมเลือกอีกสักกลิ่นหนึ่งที่ควรจะมีไว้สำหรับตัวผมนะผมขอเลือก Yves Saint Laurent Y ELIXIR ทุกคนนี่ก็คือ2กลิ่นของ Yves Saint Laurent ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเนาะถามว่าตัว EDP ยังดีอยู่ไหมในพศนี้ตัว EDP ก็ยังดีอยู่แต่ว่าผมว่ามันคนใช้เยอะเกินไปแล้วถ้าคุณอยากจะมีบางอย่างที่มีความแบบว่า แปลกใหม่มากขึ้นไม่ซ้ำใครมากขึ้นผมว่า Yves Saint Laurent Y ELIXIR ตัวนี้ตอบโจทย์ครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมก็ยังชอบตัว Le Parfum มากที่สุดครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกแล้วก็ใครที่อยากจะคุยกันหรือมีคำถามกับ Yves Saint Laurent Y ELIXIR หรือตัวใดก็ตามอ่ะคุณสามารถเมนได้ผมจะมาตอบคุณในทุกคำถามครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน